ลงจากล็อกก็ยังยิ้มอยู่
ใช่ครับ
ตอนชกก็ยิ้ม
ครับ
จะหมดก็ยิ้ม
ครับ
<laughs> เป็นไงบ้างวันนี้เอาวันนี้บอกบอกบอกถึงเกมมาชกหน่อย
ก็ ก็เขาวางแผนการซ้อมเขาวางมาตามนี้นะครับ
การ
ต้องแบบต้องเดินสู้เขา
ต้องเดินโอ้ถ้าเกิดไม่เดินนี่เรียบร้อยไหม
โดนแน่ครับ
แต่ ห้ายกนี่ต้นๆนี่เราพระเอกเลยนะแต่ปลายๆมันเหมือนกับว่า
แอบแผ่วนิดนึงครับ
ใช่ไหมแอบแอบแผ่วใช่ไหมยกไหนยกไหน
ช่วงยกสี่ครับ
ยกสี่
ครับ
วันนี้ที่ชนะเขาคือลูกไหน
ก็ลูกขยันครับ
ลูกขยันนะตี
ต้องขยันสู้เขา
ตีไว้ก่อนพ่อสอนไว้พี่ปุ้ยสอนไว้ตีไว้ก่อน
ใช่ครับ พ่อให้ตั้งล็อกขวางมือแล้วสู้เขาใช่ครับ
ตั้งล็อกขวางตี ตี ได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งจะตีไว้ก่อนขยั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 นแล้วก็ลูกลูกไหนอีกนอกจากขยันเนี่ยอาวุธอ่ะ
ใช่ครับขยันครับ ครับ ก็เราเตะเขาเข้าครับ
เตะด้วยใช่ไหม
ครับ
พอใจขนาดไหนหนู
ก็วันนี้ก็พอใจครับที่เหมือนล้างตาได้ครับ
พอใจมากนะ นี่ถ้าเกิดยุบเป็นเรื่องนะเนี่ย
ถ้าแพ้ก็อายเขาเพราะว่าเราแพ้ค่ายเขามาแล้วเที่ยวหนึ่งครับ
รู้ไหม เอ้าเหรอแพ้ใครแพ้ใครก็ก่อน
แพ้เพชรสีแดงครับ
คาใจไหมคาใจไหม
ก็คาใจนิดนึงครับแต่ขอทำร่างกายก่อนครับ
สักสักสักกี่ครั้งถ้าเกิดว่าจะไปเจอกับตัวเก่าที่เราเคยแพ้ที่ราชดำเนิน
ก็ ต้องขอขยับเวทขึ้นไปอีกนิดนึงครับ
เวทไหนที่เราคิดว่าที่สุดของเรา
น่าจะร้อยสิบสามแล้วตอนนี้
วันนี้ชกพิกัดเท่าไหร่
ร้อยสิบสองครับ
ร้อยสิบสอง
ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าร้อยสิบสาม
ก็กำลังพอดีครับร้อยสิบสองเหนื่อยนิดนึงครับ
เอ้าอ๋อมันก็บีบไปใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อเอาเอาเอาฝากขอบคุณใครบ้างบอกเลยเอาขอบคุณใครบ้างอ่ะ
ก็ฝากเป็นกำลังใจขอบคุณทางบ้านแล้วก็
อ่า
ทางค่ายครับที่เป็นกำลังใจครับ
อ่า ครับผม
ก็วันนี้สู้เต็มที่ครับ
โอ้โหนี่หนูหนูน้องๆมาเต็ม
ขอบคุณครับ